สวัสดีครับพี่ดรตุ๋ย
สวัส สวัสดีค่ะกิติเดช
ไม่ทราบว่าพี่มาจากไหนครับ
อ๋อพี่มาจากใต้ค่ะ
อื
บ้านที่อยู่สงขลาทำงานพัทลุงค่ะ
ม แล้วเดินทางมาที่นี่มาเจออาจารย์เหรอครับ
ใช่ค่ะพี่เป็นลูกศิษย์อาจารย์ค่ะลูกศิษย์ก้นกุฏิค่ะ <laughs> ลูกศิษย์อาจารย์มาเกือบ2
อ๋อเป็นลูกศิษย์
ปีแล้วค่ะ
โหติดตามอาจารย์มาเกือบ2 ปีแล้ว
ร่วมภารกิจมา
แล้ว ช่วยเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะก็พี่ก็ได้รับการช่วยเหลือจากอาจารย์น้องหญิงนะคะทางโทรศัพท์นะคะเยียวยาทั้งร่างกายและก็เคลียร์พลังงานนะคะ พี่เป็นมะเร็งเต้านมเนอะระยะที่หนึ่งนะคะที่หนึ่งนะคะแล้วก็ เลือกที่จะรักษาโดยวิธีการทางเลือกเรื่องของพลังงานนะคะเพราะว่ารักษาคุณหมอแล้วมันยังมีอาการเจ็บปวดอยู่แต่อาจารย์น้องหญิงช่วยให้หายจากอาการเจ็บปวดนั้นนะคะคราวนี้แล้วก็พี่ก็ติดตามอาจารย์มาตั้งแต่ รู้สึกจะเป็นไม่ใช่รู้สึกติดจำได้ค่ะ 20 ธันวาคม 2565 นะคะ วันนี้ก็เกือบ2 ปีเกือบ2 ปีนะคะ ก็แต่ว่าพี่ก็อยู่ใต้ทำงานอยู่ที่ใต้นะคะ ส่วนอาจารย์เนี่ยก็อยู่แดนธรรมสุขาวดีบ้างที่อุดรอยู่กรุงเทพบ้างลำลูกกาบ้าง ตอนนี้อยู่ที่สัตหีบชลบุรีนะคะ พี่ก็ใช้วิธีการที่วันหยุดหรือไม่ก็ลานะคะ เพื่อมาร่วมภารกิจธรรมนะคะ เป็นการ ร่วมภารกิจของอาจารย์และน้องหญิงในการสร้างความสุขให้กับผู้คนในการช่วยเหลือผู้คนนะคะ เรื่องของนำทางผู้คนให้อยู่ในศีลในธรรม ใน3เส้นทางของการหลุดพ้นจากการเวียนว่ายแห่งวัฏจักรแห่งทุกข์นี้นะคะ ก็เป็นทั้งเยียวยาตัวเองด้วย แล้วก็ร่วมภารกิจในการ สร้างบุญนะคะ ช่วยเหลือผู้คนช่วยเหลือดวงจิตดวงธรรมด้วยนะคะ ก็ใช้เวลาวันหยุดแล้วก็บางครั้งก็ก่อลาบ้างนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องเยียวยาตัวเองด้วยนะคะแล้วก็เป็นการโอกาสที่สร้างพลังงานในการช่วยเหลือผู้คน ใช้ประสบการณ์ตัวเองค่ะนะคะ ที่เราเนี่ยหายขาดจากการเจ็บจากการที่เป็นมะเร็งเต้านม เจ็บมาร่วม 9 เดือน ที่รักษาทางโรคแล้วคุณหมอให้บอกว่าต้องทานยาพาราเนาะมันต้องรักษาตามอาการ แต่อาจารย์น้องหญิงช่วยให้หายได้ทางโทรศัพท์ด้วยการที่ให้เราปรับพลังงานตัวเอง เพราะว่าพี่ก็เรียนมาเยอะนะคะที่จบด็อกเตอร์ทางด้านวิทยาศาสตร์ พี่รู้จักเรื่องของพลังงาน แล้วพี่ก็ศึกษาทางด้านธรรมะ การนั่งสมาธิ รู้ว่าเหมือนที่คำพระบอกนะคะ จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว อาการเจ็บปวดเหล่านั้นไม่ใช่เป็นเพียงร่างกายเท่านั้น แต่เป็นจิตใจคือส่วนเบื้องลึกที่ขับเคลื่อนพลังงานเหล่านั้นให้เราเจ็บปวดออกมาทางภายนอกนะคะอาจารย์น้องหญิงช่วยสิ่งนั้นค่ะ ช่วยปรับพลังงานในใจเรา แล้วก็คิดว่าทุกคนนะคะ เชื่อเรื่องกรรมแหละ แต่เชื่อมากเชื่อน้อย แล้วก็ด้วยกรรมหรือการกระทำในอดีตชาติ แล้วก็อดีตซึ่งเป็นชาตินี้ของเรานี่แหละนะคะ ที่ส่งผลให้เราเกิดความเจ็บป่วยนั้นอาจารย์น้องหญิงช่วยปรับตั้งแต่ฐานรากค่ะ ฐานรากแห่งกรรมนะคะ เป็นเรื่องของพลังงานล้วนๆนะคะ แล้วพี่ก็ศึกษาต่อพอพี่หายเนาะพี่ดีขึ้น พี่ก็เห็นผู้คนมากมาย ร่วมภารกิจกับอาจารย์ในการช่วยผู้คนมากมายนะคะแล้วพอพี่ก็ศึกษาต่อคราวนี้พี่เป็นนักวิจัยเนาะพี่จบปริญญาเอกทางด้านวิทยาศาสตร์เป็นนักวิจัยด้วยนะคะพี่ก็อ่าน paper ค่ะ paper คืออะไร paper คืองานตีพิมพ์ผลงานวิจัยนะคะระดับ นานาชาติที่เขาศึกษาเรื่องของพลังงานเหล่านี้แต่ละที่เรียกต่างกันค่ะประเทศไทยเรียกกรรมเนาะกามาส่วนต่างประเทศอาจจะเรียกว่า bad energy นะคะเรื่องของพลังงานนะคะมีมากมายค่ะพี่ศึกษาและพี่ แรกๆเราก็รู้สึกว่าเหมือนกับเอ๊ะฉันไม่ค่อยกล้าบอกใครนะมันงมงายหรือเปล่าเพราะเราไปใช้ชื่อเรียกต่างหากนะคะแต่พอเราลองอ่าน paper เนี่ยโอ้เมืองนอกเขามีกันมาตั้งนานแล้วค่ะญี่ปุ่นเรียกว่าเลกิ นะคะแต่ว่าระดับของพลังงานสูงหรือว่าระดับไหนเนี่ยก็คือต่างกันไปญี่ปุ่นเรียกว่าเลกิใช้พลังจากฝ่ามือของผู้ที่เยียวยาค่ะในการเยียวยาคนโอ้ยเปิดเป็นห้องเปิดเป็นอะไรรับบำบัดกันทีละ เป็นหมื่นนะคะแต่อาจารย์น้องหญิงฟรีค่ะเพราะท่านต้องการส่งเสริมคนให้อยู่ในคลื่นพลังงานบวกในศีลในธรรม มาท่านอาจารย์น้องหญิงเนี่ยไม่ใช่มาแล้ว ได้แล้วกลับไปแล้วใช้ชีวิตแบบว่าหลั่นล้าผิดศีลได้ไม่ได้นะคะเพราะท่านใช้บุญท่านทำไมท่านถึงรักษาฟรีเพราะท่านมีเป้าหมายให้คนเห็นสัจธรรมของความเจ็บป่วยแล้วมันหายได้ทั้งกายทั้งใจด้วยการที่เราปรับคลื่นพลังงานอยู่ในคลื่นบุญคลื่นแห่งศีลแห่งธรรม นี่เป็นสิ่งที่พี่ยิ่งเห็นความสำคัญว่า อยากร่วมภารกิจกับท่านนะคะมากๆมีโอกาสเมื่อไหร่เนี่ยก็จะขึ้นมาหาท่านมาร่วมสมทบเพื่อทำภารกิจค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
นะคะก็ฝากทุกคนนะคะ ดร.ตุ๋ยศึกษา ศาสตร์ของต่างประเทศมาเยอะเหมือนกันนะคะอ่าน paper ภาษาอังกฤษนะคะโอ้โหตัวเล็กกระจึงนึงก็พยายามอ่านนะคะแต่เห็นว่าเขามีกันมาตั้งแต่ยังไม่ขึ้นปี 2000 นะคะมีสิ่งเหล่านี้ที่เขาศึกษาตีพิมพ์ในเขาเรียกว่าเป็น journal หรือว่าบริษัทวิชาการทางวิทยาศาสตร์ชื่อดังก็จะเป็น ScienceDirect นะคะ โอ้อีกมากมายค่ะนะคะที่แบบว่า เขาตีพิมพ์เพียงแต่ว่าคนไทยหลายคนอาจจะยังไม่เคยศึกษาเรื่องพลังงานเหล่านี้ พอพูดถึงปุ๊บเห็นในคลิปปุ๊บก็นึกว่าเป็นเรื่องของงมงายนะเรื่องกรรมพลังงานลบอะไรกันมองไม่เห็น นะคะเพราะว่าวิทยาศาสตร์บางแขนงทำให้คนเราเชื่อเฉพาะสิ่งที่มองเห็น แต่จริงๆแล้วสิ่งที่มองไม่เห็นแต่พิสูจน์ได้ด้วยความรู้สึกด้วยอาการที่มันหายทันทีหลังจากที่เราเยียวยา นั่นก็คือวิทยาศาสตร์ค่ะวิทยาศาสตร์ไม่จำเป็นต้องมองเห็นนั่นเป็นความเชื่อผิดๆไม่จำเป็นต้องมองเห็นค่ะไฟฟ้าเรามองเห็นไหมไม่เห็นแต่เราเห็นว่ามันออกมาเป็นกระแสไฟให้เราชาร์จแบตมือถือได้ พลังงานของที่อาจารย์และน้องหญิงนำพาผู้คนให้ดึงพลังงานของตัวเองนี่แหละนะคะแต่เชื่อมต่อกับท่านเพราะเหมือนท่านเป็นเสมือนคบเพลิงใหญ่ แล้วผู้คนที่มาหาท่านหมายถึงว่าเราก็อาจจะมีเปลวไฟเล็บหลีในดวงจิตของเราแต่เรามาจ่อ จากคบเพลิงใหญ่นั้นเพื่อให้เปลวไฟจากชีวิตเราโชติช่วงขึ้นแต่เราต้องเป็นคนประคับประคองมันต่อเองเปลวไฟนั้นที่เราได้รับการเชื่อมต่อมาแล้ว เราต้องเป็นคนประคับประคองต่อเองด้วยการที่เราอยู่ในศีลในธรรมด้วยคลื่นบุญค่ะก็ประมาณนี้ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณเดชด้วยค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ